คณะรัฐมนตรีอนุมัติการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับคนไทย ในการจองซื้อล่วงหน้าวัคซีนแอสตราเซเนกา โดยอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้กรมควบคุมโรคเร่งดำเนินการตามขั้นตอน โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของทางราชการ และประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเป็นสำคัญค่ะ ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับประชาชนชาวไทย โดยการจองล่วงหน้ากรอบวงเงินทั้งสิ้น หกพันสองร้อยสิบหกจุดสองห้า ล้านบาท ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุชาบุรพาชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งไทยจะได้รับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่จะได้จำนวนเท่าไหร่ และจากประเทศใดนั้น กระทรวงการต่างประเทศ และกระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการ ในส่วนของวัคซีนแอสตราเซเนกาจะเข้ามา ยี่สิบหก ล้านโดส และวัคซีนซิโนแวคที่ยังไม่สามารถระบุจำนวนตัวเลขได้ เพราะอยู่ในขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนวัคซีนกับอย.นับเป็นความโชคดีของประชาชนคนไทยที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดต่อโควิด สิบเก้า และที่สำคัญเราต้องให้ความสำคัญกับมาตรการต่างๆในการป้องกันโควิด สิบเก้า รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ